สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนคงแปลกใจสินะคะว่าทำไมวันนี้ถึงมีตัวอักษรภาษาจีน อยู่ในคลิปการเรียนรู้ของนักเรียนค่ะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะ เพราะว่าโรงเรียนของเราเนี่ยได้เปิดการเรียนการสอนวิชาภาษาจีน มาตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วค่ะ และในวันนี้ค่ะ คุณครูก็มีคำศัพท์ภาษาจีนนะคะ มาเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ค่ะ你好我叫艾老师สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูบุษนีย์ ภูมิภมรค่ะ เด็กๆสามารถเรียกสั้นๆว่าเหล่าชื่อเหล่าชื่อได้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่หน่วยการเรียนรู้เรื่องสีค่ะ เรื่องสีนะคะ สีอ่านว่า颜色颜色คำต่อไปค่ะ สีแดงอ่านว่าหงเซ่อหงเซ่อสีเหลืองค่ะหวงเซ่อหวงเซ่อสีต่อไปค่ะหลานเซ่อหลานเซ่อเฮยเซ่อเฮยเซ่อสีดำนั่นเองค่ะ สีต่อไปค่ะ สีขาวป๋ายเซ่อป๋ายเซ่อผ่านไปหนึ่งรอบแล้วนะคะ เรามาเรียนรู้อีกรอบนึงค่ะเหยียนเซ่อเหยียนเซ่อหงเซ่อหงเซ่อสีแดงค่ะหวงเซ่อหวงเซ่อสีเหลืองค่ะหลานเซ่อหลานเซ่อและสีดำค่ะเฮยเซ่อเฮยเซ่อปายเซ่อสีขาวนั่นเองค่ะครูขอฝากชิ้นงานวิชาภาษาจีนนะคะ โดยให้นักเรียนวาดภาพระบายสีสัตว์ผลไม้ หรือสิ่งของให้ตรงกับสีของทั้งห้าสีที่ได้เรียนมาเมื่อกี้นะคะ แล้วให้นักเรียนเขียนตัวอักษรจีน ตัวพินอิน คำแปลภาษาไทยให้ครบทั้งห้าสี นักเรียนสามารถทำลงในกระดาษ เอ สี่ ได้เลยค่ะ หรือนักเรียนจะทำเป็น mind mapping นะคะ สามารถนำทั้งห้าสีมารวมในกระดาษแผ่นเดียวกันได้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้นักเรียนส่งที่ในอัลบั้มในไลน์กลุ่มนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ เช่น ของครูอ้อมนะคะจะทำสีแดง หงเซ่อ หงเซ่อ ครูก็เลยเลือกเป็นสตรอเบอรี่อะค่ะ ก็คือฉ่าวเหมยนั่นเอง เลือกสตรอเบอรี่ครูก็เลยวาดรูปสตรอเบอรี่ระบายสีให้เรียบร้อย เขียนตัวจีน ตัวพินอิน แล้วก็คำแปลให้เรียบร้อยค่ะอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ ครูเลือกสีเหลืองค่ะ หวงเซ่อ หวงเซ่อ ครูก็เลยเลือกวาดรูปกล้วย เขียนตัวพินอิน ตัวจีน และเขียนคำแปลให้เรียบร้อยค่ะ อย่าลืมทำให้ครบทั้งห้าสีนะคะ ทำเสร็จแล้วสามารถส่งงานในอัลบั้มในไลน์กลุ่มห้องเรียนได้เลยค่ะ ก่อนจบคลิปนี้ครูขอฝากเพจภาษาจีนโรงเรียนอนุบาลกระบี่ด้วยนะคะ นักเรียนสามารถเข้าไปกดติดตามเพื่อรับชมกิจกรรมการเรียนรู้ใบงานหรือกิจกรรมความรู้อื่นๆได้เลยค่ะ สำหรับในวันนี้ใจเจียนค่ะ ลาก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ